สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Ohmykid สำหรับวันนี้เรามีรถทหารจากหุ่น Transformer นะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Transformer หรือว่าหนังเรื่อง Transformer ที่น้องๆทุกคนคงรู้จักกันดี มาแปลงร่างให้ชมกันว่าเจ้ารถบรรทุกคันนี้นะครับ ซึ่งเป็นรถทหารที่ขนอาวุธมาเต็มอัตราเลยนี่ปืนกลสามท่อนนะครับ มีตอร์ปิโดด้วย เมื่อแปลงเป็นหุ่นแล้วเนี่ยจะเท่ขนาดไหน และตัวนี้นะครับดูโลโก้เลย Autobot นะครับ แน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันดับแรกนะครับถอดอาวุธออกไปก่อนวางไว้ก่อนเดี๋ยวไปใช้ตอนเป็นหุ่นเนาะ อ่าเรามาดูนะครับสไตล์ของ Transformer นี่ ฉีกด้านหลังออกปุ๊บ ด้านหลังออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ เปิดออกมาเห็นชัดๆนี่เห็นไหมมีปืนกลโผล่มาแล้วนะครับ ฉีกด้านหลังออกด้านท้ายอ่ะหมุน หมุนนะครับหมุนนี่หมุน นะครับแกะด้านท้ายออกเจ้าตัวนี้จริงๆชื่อว่า Houn นะครับเป็นอ่าเหมือนกับคล้ายๆ Ironhide ที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือเป็นตัวที่เน้นเรื่องของอาวุธหนักนะครับของฝั่ง Autobot คือเขาก็จะมี ตัวที่รับบทเด่นๆต่างกันนะครับตัวนี้ก็เป็นอาวุธหนักก็คือเป็นเหมือนกับ ขุนพลนะครับของฝั่ง Autobot นั่นเองเนาะแต่ว่าตัวนี้จะไม่มีไซส์ Leader Class นะครับตัวนี้จะเป็นไซส์ Deluxe นะครับก็คือจะเล็กกว่า Leader Class นะครับแต่จริงๆก็เล่นสนุกเหมือนกันนะครับนี่ แกะบิดบิดนี่บิดบิดไปบิดมาออกมาแล้ว Houn นะครับนี่หัวดูรายละเอียดนะครับเขาทำออกมาได้ ตาสีหนึ่งหนวดสีหนึ่งนะครับตรงหนวดนี่ก็จะเป็นลงสีสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นยางนิ่มๆนะ นะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอแปลงร่างเสร็จแล้วจะเท่ขนาดไหนนี่มาแล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเห็นไหมนี่เห็นไหมครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนี่ ไม่ธรรมดานะนี่ไงหน้าเกรงขาไหมนี่เห็นแค่หน้าอก กับตัวหนวดนี่ก็เท่มากแล้วดูเห็นไหมดูรายละเอียดนะครับนี่ตัวนี้ Hasbro ของแท้นะครับเป็น ซื้อมานานแล้วแต่ว่าวันนี้ได้มีโอกาสเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแน่นอนด้านหลังล้อเราพับเข้าไปเก็บอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็แขนงอขึ้นมาปุ๊บเพื่อนดูดี แขนงอขึ้นมานี่จะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับหนีบหนีบเข้าไปปุ๊บเห็นไหมหนีบเข้าไปปุ๊บล็อกเรียบร้อย นะครับบิดบิด บิดแขน นะครับนี่เห็นไหม นี่ตรงนี้นะครับลูกเล่นเขาก็คือไอตัวกระสุนปืนเนี่ยมันจะเป็นยางเนาะซึ่งอันนี้เก็บมานานแล้วแต่ก็ยังสภาพดีอยู่นะครับนี่เป็นยางก็คือเป็นสายของกระสุนปืนนั่นเอง นะครับนี่แล้วก็ ตัวลูกเล่นตัวนี้อย่างหนึ่งก็คือนี่ มันก็จะหมุนอย่างนี้ได้เห็นไหมนี่เป็นไงเป็นเหมือนโล่แขน นะครับอันนี้งอขึ้นมางอขึ้นมาล็อกเหมือนกันสองฝั่ง บิดแขนลงมา นี่เป็นไง แต่เสียดายนะครับตรงหมัดเนี่ยตรงหมัดเนี่ยมันมีอย่างหนึ่งที่ ขัดใจมากเลยก็คือไอ้ตัวมือเนี่ยเห็นไหม ตรงมือเนี่ยกลายเป็นว่าหมัดเนี่ยมันติดอยู่กับตัวบังโคลนเลยนะครับ จริงๆถ้ามองเป็นของนี้ก็คือเป็นเหมือนกับเขาใส่นวมนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันทำให้ไม่เห็นมือเนี่ยมันทำให้ไม่เห็นมือใช่ไหมมือมันมันอยู่ซ่อนอยู่นะครับ ก็เลยอาจจะดูขัดขัดใจนิดนึงนะครับก็นี่ตรงเอวนะครับ Transformer ลูกเล่นสำคัญเลยคือช่วงเอวเนี่ยมักจะเป็นสอง step นี่เราโยกเข้ามาเห็นไหมเอวมันขึ้นมาเต็มแล้วตอนแรกเนี่ยเอวมันจะหายไปอยู่นี้นะครับโยกเข้ามาเต็มแล้วนี่นะครับ ตัวนี้แปลงร่างไม่ยากนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ Leader Class เนาะขาก็พลิกกลับมา นี่เท้ามาแล้ว เท้ารายละเอียดของเท้านะครับดูนี่เท้าสองข้างทำเป็นเหมือนยางนะครับ นี่ด้านนี้ แล้วมาดูกันนี่อันนี้จริงๆก็ต้องว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Houn ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ยากเลยตัวนี้ไม่ยากอ้าวเดี๋ยวล็อกให้แน่นก่อนนี่ต้องให้ดังแป๊กครับนี่ดังแป๊กแล้วถึงจะแน่นปึ๊บพอแน่นแล้วเป็นยังไงนะครับนี่รายละเอียดใช้ได้อยู่นะ ก็ต้องบอกว่า ถึงจะดูแบบว่าตรงช่วงแขนเนี่ยอย่างที่บอกมันดูขัดใจนิดนึงเนาะแต่ว่านี่พอเรายืนอย่างนี้ปุ๊บเป็นไงก็จะเท่อยู่นะ นี่นะครับ ส่วนการขยับนะครับ ขาแน่นอนยกได้งอได้อย่างนี้ นี่ทำท่านั่งเก้าอี้ได้สบายนะครับ ยืนยืนตรงไหมยืนตรง ยืนตรง ยืนตรงได้ตรงนะครับ ตรงเลยนะครับนี่เรามายืนถ่ายรูปนี่ยืนตรงเห็นไหมแล้วก็ปืนนี่สำคัญปืนตอนเป็นรถเนี่ยติดอยู่ด้านข้างตัวรถนะครับ แต่ว่าพอเป็นหุ่นยนต์เนี่ยเดี๋ยวดูนะมันจะมีลูกเล่นอยู่ก็คือน่าจะให้พับได้เดี๋ยวนะครับ ปืนมันพับตรงไหนนะอ๋อนี่ไงพับเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาดันขึ้นมาปุ๊บนี่แน่นละแล้วก็ตัวนี้ยืดไปข้างหลัง นี่ จะเป็นปืนยาวนะครับเห็นไหมปืนยาวเลย ปืนยาวขนาดไหนดู เทียบสเกลเขาทำมาได้ดีนะครับ ก็คือขนาดของปืนเนี่ยใส่ไปตรงนี้อ่ะใส่ไปด้านนี้ปึ๊บดูนะเห็นไหมครับ เท่ไหมน้องๆว่าเท่ไหมนี่นะครับ ตัว Houn นะครับ นี่ยกขึ้นมายึดนะ เจ้าพวก Decepticon นะครับ นี่คือ Autobot ขอให้เจ้ายอมมอบตัวซะโดยดีนะครับ ก็อันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหุ่น Autobot ตัวที่สองที่เรามารีวิวกันตัวที่สามนะครับมี Optimus เนอะ Ironhide แล้วก็ตัว Houn นะครับ ตัวนี้ก็มารีวิวให้น้องๆดูนะครับ ถ้าถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากหาซื้อก็อาจจะหายากนิดนึงแล้วเนาะเพราะเป็นงานเก่านะครับ แต่คิดว่ายังพอหาซื้อได้นะครับ ตัว Houn นี่อ่ะลืมเดี๋ยวให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังรายละเอียดด้านหลัง ก็ถือว่าเก็บได้เนียนนะครับ ตัวล้ออยู่ตรงนี้เนาะเป็น backpack นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ